ต่างกันฉันรู้ดี คนที่ดี คนที่รักต่างกันเธอรู้ไหม คำถามคอยกดดัน ให้ฉันเธอมากไป ทำยังไง ก็คงไม่เหมือนเก่า เป็นส่วนเกินในชีวิตเธอที่เธอไม่ต้องการ ทำอะไร ไปเท่าไรก็กลายเป็นรำคาญ ที่รู้ ฉันก็คงไม่ทนฝืนเธอต่อไปเมื่อรักเป็นอย่างนั้น ขอให้เราจบลงเช่นนั้นถ้าเธอไม่เห็นใจ หยุดความรักเอาไว้ตรงนี้พอก่อนดีไหมถ้าใจอ่อนล้า แค่นี้แหละ
นะครับ
ฮะ ไม่ซื้อก็วันนั้นพา นั่นให้พี่เด้
โอ้โทษเด้อยิบ
อืมอืม บ่แม่นหรอก
จริง โอ้โหลืมว่ามีแก้วผมพยายามหลีกเลี่ยง
ที่พาส่งเว็บมาเนี่ย นึกว่าส่งมิยาบิมาให้ นึกว่าชอบ มันกลับบ้านแล้วมันกลับบ้านแล้วมันกลับ ได้ประมาณสัก ยี่สิบนาทีเห็นจะได้ละ ไว้ใจกันหน่อยเฮ้ย
เมามันกลับบ้านแล้ว <laughs> ใส่ลายสิ
โอ้ยบ่ได้
ว่าฉันรักเธอคนเดียว ไม่ก่อเกิดที่ให้ใคร
โอ้ปานคนเสียเส้นว่ะ จั่งซี้แหม
หึ
บ่คือเวอร์
เออ เออ เดี๋ยว